สิบห้านาทีผ่านไปก็เริ่ม จะฟดแล้วเด้
เริ่มจะเป็นหน้าเป็นตาแล้วดิ
อทุกคนมาเด้อ กินข้าวนำกันข้าวปลามื้อนี้แซ่บๆอาหารเฮาก็เริ่มเป็นรูปเป็นห่างแล้วนะ
กินข้าวน้ำ มาเด้อพี่น้อง
สิได้กินอาหารแซ่บๆมื้อนี้เนาะ
โอ้ยก้อยก้อยก้อย
เบิ่ง
โรยโรยจัง โรยปูเลยพอดีจับอ๋อล่ะ
โอ้ลามกระหอก พูดกล้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆเบิ่งบ่วงนี่นะ
ลำมันกรอก
ชิมลำ
มันเปลือกมือ
ตามหาหอยตีนมันนะ มันขึ้นทางใดเฮาสินำของทาง มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินข้าวป่านำกันนะนี่ โอ้โอ้โอ้ยไกลอยู่ มื้อนี้ก็มี นายพรานมานำกันหลายคนเติบทุกคน ทุกคนไปติดตามเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ ไปไปไป นี่ ทางหลัง เอามานำกันสี่คน มีแต่พรานใหญ่ประจำหมู่บ้านเฮา ไปไปเบิ่งมักใหม่ก่อน ว่าสิมีนกเข้าบ่ ไปเทิงอีก เดี๋ยวถ่ายย้อนดู มีสี่ห้าบาททุกคน สี่ห้าบาทอีกตาย โอ้ย ย้อนเลยกันสั้นเลยเนี่ยลองดู
เลิศ หากดึงจุดไล่ก็เลิก ป่ะมือนี้ประยุทธ์ไปตรงตรวจเนอะ แล้วไปกู้จะกู้ช่วยกันเล่นแน่เลยจุก อ่าน
เดี๋ยวไปนั่น เกิดเพียกล้วยลงเกล้กัน
โอเคทุกคนเนาะ โอ้มาให้นกเขาดีเนาะ เขาดีเนาะมื้อนี้เอาก็มานำกันเนาะเอาสิได้แยกย้ายกันเนาะ แล้วก็นายพรานผู้หนึ่ง สิให้เขาปีนอยู่เทิงเนาะ นี่ ก็ไหวเนาะสิให้เราอยู่เทิงเนาะ แต่ว่าส่วนผู้หนึ่งเขาสิให้อยู่ทางนั้นเนาะ พุ่นต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ ผู้หนึ่งอาจสิไปอยู่พุ่น บ่อนใหญ่ๆเนาะ ให้ทุกคนไปติดตามเบิ่งผลงานเนาะ แล้วผู้หนึ่งสิให้เราขึ้นอยู่เทิงเนาะ ส่วนเราสิเฝ้าอยู่นี่เนาะนี่ กกไห้เนาะ คนไปติดตามเบิ่งผลงานนำกันเนาะ โอ้ยสูงสูงทุกคน
Không xin nó cái vẫn mưa nó trầm
นอบเลย ว้าทุกคนเนาะ นกโคตรหลายเลย แต่ว่า เอาบ่ได้เนาะ คือเก่าเนาะเฮ็ดบนเดียวเนาะทุกคน ไม่ไม่มันหนาบด ก็เพิ่งนกบ่เห็นแจ้งเลยยิงก็บ่ถึกเนาะ มันเฮกะ ไข่แดงได้เข้าออกแล้วเนาะสิได้แตกกินข้าวออกก่อน ไปทุกคน เอาไปเก็บนกเนาะ ยิงนกตกเนาะ นกกวักสองสามตัวกับนกกระดูกนะตัวนึง โอ้ปุ๊บมันโคตรเรื่อง นี่แล้วนกกวักนกกวัก ได้แล้ว คนดุก ได้แล้วคนดุก เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวที่สอง แล้วทุกคน มาแล้ว คนดก นกกระดกนกนี่นะ แล้วนะ ดักบุญนายพรานดักบุญก็ยิงเนาะ ยิงหลายบาทเนาะเอาไปลุ้นกันบ่ นายพรานดักบุญก็ยิงมาเนาะ เสี่ยวก็ยิงดักบุญยิงหลายเป็นนัดเถอะ ไปลุ้นเบิ่งกันเนาะทุกคน คนดก ยิงตกอีกตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าเสี่ยวเก็บอยู่ลมเนาะหมูเก็บอยู่ลม เก็บอยู่ลม ทุกคนไปไป แต่งกินอยู่นี่เนาะ สะดวกสบาย จะมีน้ำแด แล้วก็จะมีบังไม้หกพร้อมทุกคน มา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  แต่งกินนำกันเดี๋ยวนี้ก็ ฮอดสิบสองโมงกว่ากว่า เกือบสิเข้าหนึ่งโมงก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าทุกคน มื้อนี้ก็สิมาแต่งกิน อยู่ห้วยนี่เนาะสะดวกสบาย มามามา เข้าป่าแซ่บๆเด้อพี่น้อง อยู่ป่าคือเก่า มาเบิ่งทางนั้นบ้านมื้อนี้สะดวกสบายนี่ น้ำก็อยู่นี่เนาะ เต็มที่ นี่ นี่จะเป็นเครื่องปรุงแล้วเนาะ จะเป็น กระเทียมผักหอม
เครื่องในไส้กรอกมัน เปิดนะสวยรีบ
โง่เตะอมอีกโง่
โอ้ประกายอะไรอม สิบห้านาทีผ่านไปก็เริ่ม จะฟดแล้วเด้
เริ่มจะเป็นหน้าเป็นตาเลยดิ
อทุกคนมาเด้อ กินข้าวนำกันข้าวปลามื้อนี้แซ่บๆมื้อนี้กินข้าวสามัคคีในพาน
กินข้าวนำ
พานใหญ่ประจำหมู่บ้านเฮาผู้ใด สนใจอยากมาลาก็มาลานำเด้อ
กำลัง กำลังแปลงบวงหนึ่งสดนำ
พานใหญ่พานใหญ่ พานใหญ่พานใหญ่นี่นะ
บ้าน
โอ้เหมาะเหมาะแต่แตะลามก็ กะฮอกแดงแล้วมันกะฮอกดำนี่
กระหอกทองแดง
บวงธรรมศาสตร์ของธรรมศาสตร์แซ่บๆ
เฮ็ดแบบธรรมชาติ
อาหารเฮาก็เริ่มเป็นรูปเป็นห่างแล้วนะ
มาเด้อพี่น้อง
สิได้กินอาหารแซ่บๆมื้อนี้เนาะ
เออเต็ม
เบิ่ง
ก้อยก้อยก้อย
เต็มเต็มเต็ม รวยรวยจัง
เลยปูเลยพอดีครับอ๋อล่ะ
โอ้ลามกะฮอก โคตร
เกิน
อมตะอมหิตขนาด
นะพี่น้อง
เอาไว้มื้ออื่น
มือไปอีก
ฮาละบองพวก
บ่ให้ว่าเนาะทุกคน
คนเมืองใกล้สุดใจ อ้วนบ่ โอ้ยังเลยบ่มากบ่มาก
เป็นที่จะ พูดกล้อง มื้อเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆเบิ่งบ่วงนี่นะ
ลำ
ลำมันกรอก มัน
ชิมลำ
ตัดดู
ธรรมศาสตร์
ตัดเกาะหน่อย
น้อยหน่อย มาเปิดมาให้
อืมแล้ว
ว่าแม่จ้างที่อ่ะดังโอ้
บิดแต่ปืนเริ่มแม่ละ เฮ้ย ผมว่าหนังเปิดกัน โอ้น้ำลงมือ อ่ะเลยนี่เราเดียดได้ไงน้องย่อลงมือเปื่อน
อืม
เอ้ยปงอะไรมัน
อ่า
มาเปื่อนมาหมด
ก็น้ำมันนี่นี่เป็นเจ้าเยี่ยมเลยเปื่อน
ถูกแบบนี้เลิกนั่ง
เอ้ย
คือปิ้งก่าเนียนเนาะ
ลองมาลองกู
เออลันนี่ร้านนั่น ใจเออ
กลางวิวหนอก
ละสุดเลย
มันก็หนอกนอกเลย
มันลงมาย่อมล้ออม ต้นน่ะก็ก็คือ จงแล้ว แกก็เสียบึก
ไอ้ที่รุ่นน้องเนย
มาบักลูกก่อน
ว่าประราชนำโนดำสู
รัดมือจูทูปิ่ง
เพื่อว่ามันเป็นเรื่องคน
ว่าที่งอกมักตัวอัดเปิด
แต่นิบหนำเวอร์ต้องไปจำโดนนิบ
คนคัดเหงื่อต่อยเต็ม
เต็มมา
โอ้ย นักเนิน อีกระซีม เรามามป่วย โอ้ย
บ้านก็มันจีดาเอียนแมวเอียนไรเนื้อที่เพื่อนบุหรี่โก
ไอ้ที่แน่เป็นหน้าเต็ก เต็กอันว่าเนี่ยดูปิ่งหน้า
เนี่ยมันเลอะเกิน อาบอกเราเปิดมาด้วย
ว่า
อยู่ที่กว่าเราต่อเปลี่ยน
อะไร
เอานะ
เรื่องกับเรียน
มันก็เรื่องต้นเนาะ อันนี้คืออันคือ
ผมไม่เคยประมาท
เออเออ
ลังต้น หากีไล่กันเลยตึงนะลูกที่ยอดด้านที่เลือดเนี่ยแต่ว่าจะได้ปลอกกันเราแล้ว แค่นั้นรู้
เติมแล้วเจกุยเจกุยเน็ตแน่อะไรจบ
เป็นดอกเจ็บแต่ตัวนำ
เดี๋ยวดูลูกศิษย์ปอละ จิกมึก สะใจ
หนาวจริงเลย
สว่าเราซ่องซ่องอือก็อู้นายกันมาหายอุ้ย
ตัวยืดรู้ป่ะป่ะเกิด
เป็นยังป้องไง กระจกจะเบิดอยู่
แต่เป็นมาตัวตื่น
อืมจูกตา
มา
อืม เวียดลงกล้วยหลง
ลำคือไปยำนะ ปากู เมื่อเราไปยำ โปร่ง ค่อย สิรา
นักจิกมอง
เอาเป็นทำแล้วออกมาก็โลก็ กลางคือรู้หมักของห้านมัดเดียวเลย กุดนานครุมตี เรียนลงตรอง เละมา
ว่า
มันก็คือ
เลยหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ นั่งปัก
ก็มา
แล้วโดยโตดซะ
ตาตา
ในจุซะ
นี่ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน มื้อนี้
มาเลยครับเดี๋ยว <laughs> มาชนชัยอะไร
หลังจากกินข้าวมาอุ้ยตายตายทุกคน ผู้ที่ขึ้นเทิงก็มีบ่ได้นกจักตัวพวนอยู่เทิงนะ ไปไป
เพิ่งเหมือนมันมีนกนี่แหละ เทียนนั่นแหละ
มื้อหน้าก็ไปติดตามกันต่อต่อไปเนาะ